มาสู่ช่วงเล่าไปกินไป <laughs> นี่ได้ซื้อรายการแล้ว ได้ซื้อคลิปแล้วเว้าไปกินไป
อืม
คือจมนี่นึก
น้องภูมิครับ ลงมาครับ ลงมาลงมาลูก
อัน มื้อนี้เป็นตลาดนัดปวชหนูว่าได้ไปฮ้องเพลงหนูหนูก็บ่คิดว่าคนสิมักดอกสามเพลงเนี่ยหนูเปิดเพลง
เพลงอหย่างเนี่ย
อันหนูฮ้องเพลงคอยทางคอยทางที่นางร้องผาแดงของน้อง
อืม
อีกเพลงหนึ่งนี่หนูฮ้องมาที่แรกมันบ่มีคนให้ติปเด้หนูหนูฮ้องให้อันพ่อเนื้อทองนี่เพลงที่สอง
อืม อืม
คอยทางนี่เพลงแรกแล้วบาดเนี่ยพอช่วงเพลงที่สองเพลงที่สามนี่ ติปมา
อืม
เท่าใดฮู้บ่ร้อยแปดสิบ
อืม ดีใจหลายติ
ป๊าด หนูได้ผู้เดียวในวงอ่ะ
อืม
เอาจั่งซี้เราต้อง
ร้องโดนปานใดนี่พากันร้องโดนปานใด
หนูฮ้องสามเพลง
อืม
เวลามันบ่พอฮ้องตอนตลาดสิวาย
สรุปแล้วที่ที่ซ้อมไปนี่คือได้ร้องแค่เพลงเดียว
สอง
เพลงไหน
คอยทางกับผาแดง
อืม ส่วนมากเพิ่นร้องเพลงหยังรุ่นพี่อะ
ดาวหางฮันเล่จั่งซี้
ร้องลูกทุ่งติ
แหนะ
หรือว่าร้องแบบสตริง
บ่มีลูกทุ่งสตริง
อ๋อ
แม่นบ่ว่าเขาฮ้องเอิ้นแนวสตริงแม่นบ่
อืม
เพลงวัยรุ่นน่ะเออ
อืม
มื้อนี้ได้มาในราคาหกสิบ
หกสิบบาทเด้
หกสิบหกสิบแน่นเลยอะแน่นถ้วยเลยอะซ้ำบ่แม่นหก
เอาคือได้หลายแท้
เอ้า
อืม กินคือเก่า กินคือเก่า
อืมแต่มื้อนี้เพิ่มเติมมีปลาหมึก
เอิ้นยัง
ปลาหมึกมื้อมื้อนี้หนูบอกให้เพิ่นตัดหนวดตัดหนวดมาแล้วที่แรกมันเป็นหนวดแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยแล้วบาดนี้กัดบ่ขาด
อืม
<laughs> เลยให้อันเพิ่นตัดแบ่งให้หือ
<laughs> ตอนแม่สวนบ่ยอมกินน้อง